สวัสดีค่ะ ครูโอ๋ค่ะ เบญญาภาบุญพัฒนาวิก เจ้าของแฟนเพจ ครูโอ๋ Charming on Stage ค่ะ เพจที่เกี่ยวกับเรื่องการแสดงออกนะคะ แล้วก็บุคลิกภาพในการพูดค่ะ วันนี้ครูโอ๋มีคำถามจากนักธุรกิจหนุ่มค่ะ ถามครูโอ๋ว่า ครูโอ๋ครับทำยังไงดีเวลาอยู่บนเวทีผมพูดเร็วมากเลย ปกติผมก็ไม่ใช่คนพูดเร็วนะครับ แต่พออยู่บนเวทีผมไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ แล้วผมก็พูดเร็วตลอดเวลา ผมไม่สามารถจะทำยังไงได้เลย ครูโอ๋ช่วยผมหน่อยสิครับ <sighs> ฟังแล้วเหนื่อยใช่ไหมคะ คนพูดไม่ค่อยเหนื่อยหรอกค่ะ เพราะคนพูดมัวแต่สนใจสิ่งที่ตัวเองพูดนะคะ แต่ว่าคนฟังเนี่ยเขาฟังแล้วเหนื่อย เพราะว่าเขากลั้นหายใจตามเรานะคะ ปัญหาก็คือว่าเขาจะไม่สามารถรับสารใดๆเลยที่เราสื่อไปให้เขานะคะ เพราะว่าเขามัวแต่สนใจว่าเมื่อไหร่จะหายใจสักที เฮ้อ ค่อยยังชั่วหน่อยนะคะ ดังนั้นเรามาแก้ปัญหานี้กันเถอะนะคะ อันแรกเลย อันดับแรกเรามาดูก่อนว่าปัญหานี้เกิดจากอะไรนะคะ เราพูดเร็วเนื่องจากหนึ่งเราตื่นเต้น สองเราไม่ได้สนใจคนดูตรงหน้าเลยว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ เรามัวแต่คิดถึงสมองเราว่าเดี๋ยวจะต้องพูดอะไร เดี๋ยวจะต้องพูดอะไรนะคะ เราขาดการมองตรงหน้าค่ะ สาม เราท่องมาพูดเราก็เลยคล่องบท เราก็เลยพลั่งพลูไปตามสิ่งที่เราท่องมาอย่างคล่องแคล่วนะคะ วิธีแก้ค่ะ อันแรกเลย ควบคุมลมหายใจตัวเองให้ได้ค่ะ เสียงคือผลผลิตของลมหายใจออกนะคะ เราควบคุมลมหายใจออกของเราได้ เราก็จะควบคุมเสียงของเราได้ค่ะ เพราะฉะนั้นหายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆควบคุมให้ได้นะคะ อันที่สองค่ะ ค่อยๆพูดค่ะ เวลาพูดไปก็บอกตัวเองว่า ช้าลงอีก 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 บอกในใจนะคะ ช้าลงอีก ไม่ใช่ช้าลงอีก ช้าลงอีกนะคะ ช้าลงอีก ช้าลงอีก ไม่ต้องห่วงค่ะ ยังไงก็พูดเร็วอยู่ดี แต่มันจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ มันต้องใช้เวลานะคะ มันจะพูดเร็วอยู่ดี แต่มันจะอยู่ในความเร็วที่ช้าลงนะคะ แล้วมันก็จะค่อยกลับเข้าสู่ความเร็วปกติที่คนจะสามารถรับสารของเราได้ค่ะ อันที่สามค่ะ เวลาจำ อย่าจำเป็นตัวอักษรแล้วท่องค่ะ ให้จำเป็นภาพ จำเป็นเรื่องราว จำเป็นบุลเลตก็ได้ค่ะ จำเป็นหัวข้อหัวข้อนะคะ แล้วพูดจากความเข้าใจค่ะ อันดับที่สี่ค่ะ เช็คค่ะ ปฏิกิริยาของคนตรงหน้านะคะ สื่อสารกับคนตรงหน้าค่ะ ใช้สายตาสื่อสารกับเขา พูดแล้วดูว่าเขาเข้าใจไหม อย่ามัวแต่คิดว่าเราอยากจะบอกอะไร เราอยากจะบอกอะไร แคร์คนฟังหน่อยว่า คนฟังได้ยินแล้วเข้าใจไหมนะคะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ แล้วปัญหาการพูดเร็วนะคะ ก็จะลดลงค่ะ จนกระทั่งอยู่ในความเร็วปกติที่คนสามารถเข้าใจเราได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าครูโอ๋จะมาแนะนำเรื่องอื่นๆต่อไปนะคะ ติดตามแฟนเพจครูโอ๋ด้วยนะ ครูโอ๋ Charming on Stage ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ พูดช้าๆนะ